นะต้องบอกว่าอย่างนี้ครับการขายหนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการขายสิทธิและหน้าที่ออกไปความหมายคือสมมุติคุณผ่อนบ้านเดือนละ 8,000 กับธนาคารแห่งหนึ่ง แล้วคุณก็ผ่อนดีผ่อนตรงถามว่าเจ้าหนี้มีสิทธิ์ขายหนี้คุณออกไปได้ไหมมีสิทธิ์ขายได้นะยังไงเขาก็ขายได้นะผมบอกเลยไม่ใช่ขายไม่ได้ต่อให้ผ่อนดีผ่อนตรงเขาก็ขายได้แต่คุณไม่ต้องกลัวถ้าเกิดคุณผ่อนดีผ่อนตรงตามเงื่อนไขกับเจ้าหนี้เดิมต่อให้เขาขายให้หนี้ให้ไปอื่นเจ้าอื่นก็ตามเนี่ยคุณก็ยังต้องผ่อนแบบนั้นเหมือนเดิมนะเขาไม่มีสิทธิ์มาปรับเปลี่ยนเงื่อนไขคุณนะเจ้าหนี้ แต่ถ้าเกิดคุณผ่อนไม่ดีผ่อนไม่ตรงคุณมีเขาเรียกว่าผิดสัญญากู้กับเจ้าหนี้รายแรกไปแล้วอ่ะ เจ้าหนี้รายใหม่ที่ซื้อไปอ่ะเขาก็ต้องมาขอปรับโครงสร้างหนี้กับคุณซึ่งเงื่อนไขแรกที่คุณเคยเซ็นไว้มันก็จบไปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าหนี้รายใหม่ที่เขาซื้อไปเขาอาจจะไม่รับเงื่อนไขที่คุณเคยเซ็นแล้วก็ได้เพราะคุณผิดสัญญาไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าคุณจ่ายดีจ่ายตรงเขาขายหนี้ขายไปให้ใครไงคุณก็ไม่ต้องกลัวตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใช้คำนี้แล้วกันแต่มันก็ไม่มีไงเจ้าหนี้คนไหนที่ลูกหนี้จ่ายดีจ่ายตรงแล้วเขาจะขายไม่มีหรอกเขาจะขายไปทำไมล่ะเขาก็รอเก็บดอกเบี้ยกินคุณไปเรื่อยๆ